สรรพคุณของลูกใต้ใบนะคะ นี่เขาจะแก่ละ จะไม่ค่อยมีลูกละ เรามาดูนี่นี่นี่ ต้นนี้ นี่ เห็นไหมเอ่ย มีลูกอยู่ สรรพคุณก็คือล้างพิษในตับนะ รับประทานแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับพิษออกจากตับ แต่ต้องกิน ต่อเนื่องหน่อยนะ วิธีการกินมันถ้าเราใช้เข้มข้นมันก็จะขมมาก เราก็ใช้สักห้าต้น ใช้ทั้งราก ทั้งใบ ทั้งต้น ทั้งดอกของเขา ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ต้ม น้ำให้มันเดือดสักยี่สิบนาที ใส่น้ำไปสักสามลิตร ก็กินเป็นน้ำชานะ แต่ถ้าจะให้หอมก็เอาไปตากแดดก่อน จะหั่นเป็นท่อน หรือจะเอาพันพันม้วนม้วน แล้วก็ต้ม ก็จะมีความหอมขึ้น สรรพคุณดีเหมือนเดิม ลองทำกันดูนะคะ อ่า เป็นยาเย็นค่ะ ดับพิษไข้ อ่า ถ้าตอนนี้นะ จะให้ต้านโควิดได้ก็ใส่ตะไคร้ห้าต้น แล้วก็ ใบมะนาวสามสิบสองใบ อันนี้ก็ได้ความรู้มาจาก ใน ใน ในเพจนะคะ ซึ่งเป็นคุณหมอพื้นบ้านท่านหนึ่ง ท่านก็ให้ความรู้มาเป็นวิทยาทาน เอามาต้ม ต้มรวมกันสามชนิดเนี้ย กินก่อนไปฉีดโควิด มันก็จะทำให้เรา ไม่ปวดเนื้อไม่ปวดตัวเวลาเราฉีดวัคซีนมาแล้วอ่ะ ใครที่ กลัว โควิดเราก็ใช้กินป้องกัน ไว้ก่อนได้ เสริมภูมินะคะ ลอง ลองทำกันดู ไม่เสียหายภูมิปัญญาไทยเนาะ ต้านไวรัสขับปัสสาวะขับลม ต้านมะเร็ง เพราะว่าเขามีสารอนุมูลอิสระ บำรุงตับลดน้ำตาลในเลือด เป็นยาอายุรเวทนะคะ แก้ไข้ แก้ไอ แก้กระหายน้ำ ขับฤดูขาว แก้น้ำดีพิการ แก้ดีซ่าน แก้ขัดเบา แก้บวม แก้นิ่ว อืม แก้ปวดฝีหนอง แก้ท้องเสีย บำรุงธาตุ แล้วก็ต้มจางๆอ่ะ อย่าให้มันขมมากนะ ทำยังไงก็ได้ให้เรากินได้ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ที่สวนนนท์มีเยอะเชียว